อ๋อเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อยากจะอยากจะบอกข้อนี้ ที่อับราฮัมฮิกสอนบอกว่าเวลาคุณจูนเวลาคุณแค่สิบเจ็ดวินาทีถ้าคุณสามารถโฟกัสได้จูนตัวเองได้มันเท่ากับมนุษย์พันพันชั่วโมง ถ้าสิบเอ่อสามสิบสี่วินาทีก็คือหมื่นชั่วโมงถ้า ห้าสิบสองนะครับก็สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดใช่ไหม ก็ใช่ป่าวะ สิบเจ็ดคูณสามได้ห้าสิบสองป่ะสามยี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ถ้าห้าสิบเอ็ดวิก็เท่ากับแสนชั่วโมงไม่มันขึ้นไปทีละเติมศูนย์เลยนะเว้ยเท่ากับแสนชั่วโมง แล้วถ้าคุณโฟกัสได้ หกสิบแปดวินาที หกสิบแปดวินาทีมันเท่ากับมนุษย์ทำงานแสนชั่วโมง ผมจะอ่านแล้วบอกว้าว เจ๋งว่ะ นี่มันเป็นเหตุผลที่ว่าในบางอย่างเนี่ย คุณไม่คุณคุณเห็นแล้วคุณงงแล้วว่ามนุษย์คนหนึ่งแม่งทำงานได้ขนาดนี้ได้ไงในแสนชั่วโมงเอ้ยทำงานทำงานเหมือนคนอื่นทำงานแสนชั่วโมง ทำไมคนคนนี้คิดทำไมคนคนนี้ ใช้เวลาแป๊บเดียว คนอื่นแม่งทั้งชีวิตยังทำไม่ได้เลย คุณเก็ตป่ะ แล้วจะไปเป็นข้ออ้างอย่างอื่นก็ไม่ได้นะเขาความอ้างว่าแม่งเคยจนมาก่อนเออเออเนี่ยก็คนอื่นเขาเขารวยนี่ฉันเขาถึงทำได้ฉันเคยจนมาก่อนนั่นเป็นข้ออ้าง นะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อสำคัญพลังทวีที่สำคัญที่สุดคือความคิดของคุณเองจูนความคิดของคุณเองโอเคป่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเอ่อ ผมอยากจะเชิญเอ่อเชิญ คนที่แบบ จริงๆเขาสอนเรื่องนี้ได้ดีมากนะพี่พี่ไปอ่าน ผมไปอ่านเอ่อเคแมนอ่ะเขาทำคำคมมานี่โดนใจคนเยอะมากรวมทั้งผมเองผมเองผมเองก็ชอบคำคมของเขานะเพราะมันแรงมากเลย มีอะไรนะมีอะไรบ้างนะที่พี่ไปแชร์วันนี้คำคมนี่คิดเองป่ะ
เอาคิดเองครับอาจารย์ก็คือเอ่อเวลาเราคิดก็คือจะจะเอาจากอารมณ์ตัวเองว่า คือจะสื่อสารประมาณไหน สื่อสารแล้วเออคนฟังแล้วเขาคิดภาพตามและเห็นเห็นเนื้อหาอะไรเงี้ยใช่
เออ เออ แล้วก็ คุณคุณใครไหนไหนใครใคร ใครที่เคยรู้จักเขาบ้างเขียนชื่อเขาเข้ามาหน่อยเร็ว K-Man K-Man นะครับทุกคนอยากจะได้อยากจะรู้ไหมว่าเขาทำคำคมยังไงได้โดนใจคนโอเคนี่เป็นเคล็ดลับอันนึงนะเพราะว่าผมบอกได้เลย วันนี้เพิ่งเพิ่งสอนเขาเรื่องของการทำหนังสือ เรื่องของการทำหนังสือ แล้วก็ เพราะว่าเขาอยากจะทำหนังสือขึ้นมาแล้วหนังสือชื่อว่าอะไรนะ
อ่าจากติดคุกสู่ร้อยล้านผมทำแบบนี้
จากติดคุกสู่ร้อยล้านอืมผมทำแบบนี้นี่คือนี่คือเขาจะสอนเรื่องของ mindset ด้วยเรื่องของการธุรกิจ
อ่า mindset แล้วก็วิธีการด้วยว่าว่าในการสร้างตัวจากศูนย์หรือติดลบเนี่ย
อ่าเรื่อง
เราสร้างตัวด้วยวิธีไหนมีจะต้องมีความคิดแบบไหนมีวิธีการแบบไหน
เออเฮ้ยนี่มีไมค์ป่ะ
มีครับ
อ่าโอเค แล้วผมผมผมก็เลยวันนี้ก็เลยสอนเขาเรื่องการทำหนังสือไงแล้วว่าว่าว่ายุคนี้การทำหนังสือมันจะทำยังไงถึงจะได้อ่าได้ผลดีที่สุดเนี่ยผมสอนมาว่า เขามีฐานแฟนระดับหนึ่งละ พอมีฐานแฟนปั๊บ ไหนขายหนังสือยังไงก็ง่ายละ ขายหนังสือนี่สบายมาก แต่ ผมบอกได้เลยนะพลังทวีอันที่สอง ที่คุณมีได้ โอเคเปล่าเพราะมันคือพลังแห่งการเขียน หนังสือผมเขียนไปในหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้รวบรวมพลังทวีทุกทุกอย่างหนังสือชื่อว่าสำเร็จก่อนใคร แล้วมันมีบทหนึ่งอะ ที่เขียนว่า พลัง ทวีแห่งการเขียน แล้ว จดไปข้อสอง ข้อสองที่คุณต้องมีตอนนี้ ตอนนี้ในการทำ ในการสร้างธุรกิจอะไรก็ตามในการสร้าง อะไรที่มันเอ่อ ที่ที่จะให้คนรู้จักสร้างแบรนด์ เวลาคุณเขียนอะไรที่มันคนชอบ โดนใจ แล้วเขาแชร์ แม่งโคตรจะเป็นพลังทวีเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเวลาเขาเขียนคำคมแล้วคนชอบคนแชร์ มันติดอะไรไปด้วยติดหน้าเขาไปด้วยติดหน้าและฉายาเขาไปด้วย ติดหน้าและชื่อเคแมนไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังแห่งการเขียนนี่โคตรมีมันมีมีความสำคัญในยุคนี้ในเพราะว่าคน แชร์ให้ฟรี พูดง่ายทำการตลาดให้คุณฟรี คุณ ในยุคนี้ถ้าเกิดเราไม่ทำไม่มีอะไรที่มันเป็นพลังทวีให้กับเรานี่เราจะรวยช้ามากแล้วถ้าเกิดเราจะต้องแบบว่าทุกอย่างที่ที่กูจะเอาชื่อกูออกไปกูต้องจ่ายตังค์ หรือพูดง่ายคือโฆษณา มันเหนื่อยมากแต่ถ้าคุณมีคนแชร์ให้คุณฟรีๆแชร์ให้คุณฟรีๆนั่นแหละ พลังทวี วันนี้นะครับจะมาสอนมามาเอ่อ ให้เขาบอกนิดหน่อยให้เขาบอกความลับนิดหน่อยว่าเออเอาคำคมมาจากไหนเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย หาคำคมไม่ได้ ไม่ไม่แล้วคำคำไม่คมคนเลยไม่แชร์อ่ะไหนไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เออจริงๆอ่าเราอย่างผมเนี่ยในเนื้อหาในแฟนเพจเนี่ยแฟนเพจของผมผมรู้แล้วว่าโอเคเอ่อคนที่มาติดตามผมอยู่ในแฟนเพจเนี่ยเขาต้องการอะไรเพราะฉะนั้นผมก็จะสื่อสารที่ตรงจุดอย่างในเนื้อหาที่ผมทำทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือเอ่อแคปชั่นที่ผมทำทั้งรูปทั้งวิดีโอคือผมต้องรู้สึกอินก่อนนะคือพอผมฟังผมอ่านผมวิเคราะห์แล้วโอเคมันต้องรู้สึกอิน
อืม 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 อืม
ฟังแล้วมีอารมณ์และรู้สึกว่าโอเคมันมีพลังอะไรบางอย่างที่อยากจะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะฉะนั้นพอเราคิดแล้วถ้ามันโอเคก็โอเคผมก็จะโพสต์เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมทำผมทำสองอย่างคืออันที่หนึ่งรูปภาพในรูปภาพผมจะมีแคปชั่นเบื้องต้นแต่ทีนี้ผมก็จะมีเนื้อหาที่ผมอธิบายรายละเอียดอีกว่าโอเควิธีคิดควรจะเป็นยังไงวิธีการควรจะเป็นยังไงแต่ในเนื้อหาก็ไม่ได้อธิบายที่มันยาวมันคนอาจจะไม่ค่อยอ่านมันอธิบายที่กระชับสั้นๆได้ใจความอ่านเสร็จรู้เลยว่าต้องทำยังไงครับ
อืม อืม อืมอืม แล้วก็เอ่อ เมื่อกี้นี้จะอ๋อเดี๋ยวให้เขาเล่าดีกว่าถ้าเกิดใครอยากจะสร้างธุรกิจนะครับเพราะในเมื่อกี้เขาสอนพูดไปแล้วเรื่องของการเขียนการเขียนมันทำให้ชื่อของเราออกไปใช่ไหมเวลาคุณแล้วผมเมื่อกี้ผมก็สอนเขาคร่าวๆในการทำหนังสือเอ่อวันนี้ผมเมื่อกี้ผมสอนวิชาแบบ ลึกมากเลยเพราะว่าผมเชี่ยวชาญการธุรกิจหนังสืออะเพราะว่าเติบโตมาจากธุรกิจหนังสือกัน บริษัทแรกของผมมันคือสำนักพิมพ์นะครับธุรกิจแรกของผมเลยมันคือสำนักพิมพ์ แล้วก็เลยค่อนข้างจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับแล้วก็เลยสอนเขาว่าวิธีทำวิธีที่จะทำให้มันรุ่งตอนนี้ทำยังไง อ่าแล้วก็ อะไรนะ พอสอนไปสอนมาเลยสอนเรื่องของการ อ๋อว่าหนังสือเนี่ยทำยังไงที่จะต่อยอดทำยังไงให้มันให้มันให้มันเอ่อไป ไปถึงฐานแฟนเราเยอะที่สุดเมื่อกี้เนี่ยเราจะพูดถึงพลังทวีเรื่องของ how to เรื่องของ how to ก็จะบอกว่า น้องควรจะบอก how to คนหน่อยหนึ่งว่าทำยังไงที่จะไปถึงร้อยล้านได้ โอเคไหนบอกสักข้อหนึ่งที่เป็นเป็นเอ่อ
คือจริงๆผมมองว่าในยุคสมัยนี้นะต่างจากสมัยก่อนที่ในยุคสมัยเนี้ยคือผมว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจริงๆความเก่งอ่ะไม่ใช่ประเด็น
อืม
จริงๆที่ผมสังเกตเห็นและหลายๆธุรกิจเลยแค่คุณเป็นคนที่ทำเร็วคิดเร็วลงมือทำเร็วเห็นโอกาสก่อนคนอื่นและลงมือทำก่อนคนอื่นคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ก่อนคนอื่นเลยบางคนต่อให้เก่งคิดเยอะไม่ลงมือทำวางแผนรอ
อืม อืม จริง
perfect รอประชุมรอวิธีการอะไรต่างๆเยอะแยะสุดท้ายไม่ไม่ได้ลงมือทำเพื่อนเอาไปกินหมดคนอื่นเอาไปทำหมดมันถ้าเกิดว่าคุณมีไอเดียอะไรเนี่ยสำคัญมากเลยในยุคสมัยนี้นะถ้าเกิดคุณมีไอเดียอะไรคิดได้เสร็จลงมือทำเลยพยายามไม่ต้องพิธีการเยอะแยะไม่ต้องวางแผนให้มันยุ่งยากให้ได้ลงมือทำก่อนแล้วพอคุณลงมือทำคุณจะรู้ว่าโอเคมันถูกหรือผิดคุณจะปรับเปลี่ยนตามวิธีการปรับเปลี่ยนตามหน้างานได้
อืม อืม จริง อืมอืม สรุปก็คือคิดเร็วลงมือทำเร็ว
คิดเร็วและลงมือทำเร็ว
มีตัวอย่างปะ
เอ่อตัวอย่างผมเองก็แล้วกัน แน่นอนในการทำธุรกิจอ่ะมันก็จะมีเอ่อมีอุปสรรคมีอะไรที่ต้องเจอบ้างเพราะนั้นในแต่ละช่วงเวลาทุกครั้งที่เวลาผมกำลังจะแก้ไขปัญหามันก็จะมีไอเดียอะไรที่แบบเข้ามาในหัวเยอะมากเลยแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะหยิบคว้าไอเดียนั้นอ่ะเอามาลงมือทำหรือเปล่าบางทีถ้าเกิดเราคิดเยอะเกินไปมีไอเดียนี้เอ๊ะมันต้องทำแบบนั้นมันต้องทำแบบนี้มันจะยากไหมเราต้องไปติดต่อใครพอคิดเยอะสุดท้ายไม่เคยได้ทำเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เวลาผมผ่านปัญหาต่างๆผมก็จะมีไอเดียอะไรที่แวบเข้ามาในหัวสุดท้ายแล้วบางครั้งพอมีไอเดียแวบเข้ามามันก็จะมีบางอย่างที่เราคิดว่าเอ้ยคนอื่นยังไม่ทำเลยนะแบบนี้มันจะดีเหรอมันจะทำได้เหรอ
อืม อืมอืม
มันจะโอเคเหรอคือพอมันคิดเยอะเสร็จสุดท้ายเราจะเราจะเหนื่อย
อืม
วิธีการคือพอผมคิดเสร็จลองทำก่อนลองทำแบบง่ายๆลองทำแบบที่มันไม่เจ็บตัวเยอะๆลองดูทีนี้มันจะมีเขาเรียกประสบการณ์ในการทำงานของเรามันจะมีสัญญาณบางอย่างที่เรารู้สึกว่าโอเคเฮ้ยทำแล้วเฮ้ยมันเริ่มดีเว้ยมันจะได้กลิ่นอะได้กลิ่นความสำเร็จว่าเอ้ยมันเริ่มได้โอเคพอได้เสร็จแน่นอนอาจจะ
อืม เช่นอะไร
อาจจะไม่ได้แบบทำเสร็จปุ๊บสำเร็จเลย มันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอาจจะต้องทำให้มันเหมาะสมมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ปรับเปลี่ยนตามหน้างานอะเพราะว่าต่อให้คุณวางแผน
อืม อืม อืม
perfect แค่ไหน คุณเขียนใส่กระดาษเอ่อวางแผนยังไง
ใช่
แต่เวลาคุณลงมือทำจริงๆ มันไม่เป็นตามแผนคุณหรอก
จริง
มันจะมีอะไรที่มันสลับซับซ้อนมีปัญหาที่คุณไม่ได้วางแผนอยู่ดี เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ววิธีการที่ง่ายสุดลงมือทำก่อน แล้วเดี๋ยวก็แก้ไขหน้างานเอา
ใช่ ใช่เออเพราะว่าคนส่วนใหญ่มันจะชอบรอ perfect
อืมใช่
ผมบอกได้เลยพวกที่ชอบรอ perfect อ่ะ แม่งไม่มีทางสำเร็จอ่ะ ผมเจอมาเยอะแล้วผมสอนลูกศิษย์มาเยอะแล้วแล้วก็ตัวคือตัวเองเนี่ยผมเป็นคนชอบชอบเห็นผลเลยไงผมก็จะลองลองทำอะไรไปก่อนลองลองเอ่อ ลองอะไรไปอย่างเช่นหนังสือเสียงเงี้ยหนังสือเสียงนี่แม่งทำเงินให้ผมแม่งตอนนี้สองร้อยล้านได้แล้วมั้งอะหนังสือเสียงแล้วผมแม่งเป็นคนแทบจะเป็นคนเดียวที่เล่นเกมนี้ไม่มีใครแทบจะไม่มีใครทำหนังสือเสียงแล้วอะ แล้วคนที่เคยทำมันก็เลิกเลิกกันไปหมดแล้วผมก็ยังทำอยู่นั่นอะแต่ว่า เออมันทำให้ผมแค่ผมผมคิดว่าถ้าผมแค่ทำหนังสือเสียงอย่างเดียวก็สองร้อยล้านผมก็เลิกทำเลิกเลิกทำงานตลอดชีวิตได้เลยแต่ผมบอกได้เลยนะทำไมผมถึงประสบความสำเร็จกับคนอื่นเพราะว่าผมก็ทำเลยผมก็อ่ะยกตัวอย่างคนคนที่อยากจะทำหนังสือเสียงนะถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะไปโอ้เดี๋ยวกูไปเช่าห้องอัดหรือบางคนแม่งสร้างห้องอัดเลยเว้ยกูต้องเอา perfect เว้ยกูต้องเอาเครื่อง Mac Mac แบบเจ๋งเลยแล้วกูต้องไปเอาโปรดิวเซอร์มาเลยนะเว้ยแล้วกูก็ต้องเอาเออแต่กูอยากให้ perfect อ่ะกูแบบเรียกว่าเงินเยอะกูเงินเยอะกูเงินแบบรวยอ่ะรวยอ่ะกูอยากจะแบบอืมกูมาแล้วกูหน้าใหญ่กูต้องเจ๋งสุดอ่ะแล้วเดี๋ยวกูนะจะเอาไปอ่าแม่แม่กูไม่พูดเองกูต้องเอาดาราจากแกรมมี่มาอ่านเลยเว้ยอ่ามาอ่านอันนี้มีคนทำจริงนะอันนี้ผมไม่ได้พูดกุขึ้นมานะเว้ย เอาแกรมมี่มาอ่านเลยเว้ยเอาหนังสือเนี่ยอ่านหนังสือเนี่ยแล้วก็อ่านของโอ้โห ปรากฏว่า ปีหนึ่งยังไม่ออกมาอันแรกเลย ในระหว่างปีนั้นคุณรู้ป่ะเริ่มพร้อมกันนะ บริษัทนั้นบริษัทใหญ่ด้วยที่จะทำแบบที่ที่ผมทำแบบที่ จะ perfect แบบที่ผมเล่าให้คุณฟังเมื่อกี้นะเขาทำโมเดลนี้เลย แต่ผมทำโมเดลไงรู้ป่ะ มือถืออันเดียวกูนั่งอัดอยู่ที่บ้าน ปีนั้น ผมทำหนังสือเสียงออกมา ประมาณสามสิบอัน ของเขายังไม่ทำชุดแรกเลย ผมทำเงินไปแล้วเกือบร้อยล้าน เขายังไม่ทำ เขาจมไปแล้วเป็นสิบล้าน <laughs> เขายังไม่ทำเงินคืนคุณเก็ตป่ะ แล้วก็ในระหว่างนั้นผมรู้แล้วคนชอบอะไร คนชอบอะไรคนต้องการอะไรเพิ่มคนต้องมีคนมีปัญหาอะไรได้พอพอหนังสือเสียงครบร้อยผมเปิดคอร์สผมรู้แล้วว่าคอร์สคนต้องการอะไร มันต่อยอดเป็นคอร์สจากหนังสือเสียงต่อยอดเป็นคอร์สต่อยอดเป็น coaching ต่อยอดเป็นอะไรเยอะแยะหมดเลยธุรกิจเติบโต ด้วยการเริ่มทำอะไรบางอย่าง คุณ get หรือเปล่า ถ้าพวกคุณนะมีสักคนหนึ่งนะผมต้องพูดไม่ผ่านนี่ไว้ถ้าพวกคุณมีสักคนหนึ่งนะ ที่รอ perfect อยู่ตอนนี้นะ ข้อนี้ปลดล็อกคุณแล้วนะ คุณต้องลองทำอะไรไปบางอย่างโดยไม่ต้อง perfect แต่ไม่แต่เราต้องแต่มีการกันการเจ็บตัวไว้ คือไม่ต้องลงทุนอะไรแบบ เวอร์วังอลังการ ลองนิด ลองไปลองแบบแล้วพวกเราเราชอบ perfect เนี่ยชอบ อะไรอ่ะชอบลงทุนเยอะก่อน ยกตัวอย่างถ้าเกิดสมมติว่า ใครทำ ร้านอาหารอะไรเงี้ย ถ้าเกิดชอบ perfect อาจจะแบบแม่งไปจองร้านที่เจ๋งที่สุด กลางถนน สีลมหรืออะไรสักอย่างสุขุมวิทต้อง เอ็ม Quartier เอ็ม อะไรทั้งหลายแหละ เสร็จ ต้องลงทุนแบบมหาศาล เสร็จแล้วมัน เราไม่เคยรู้เลยว่าอ๋ออาหารประเภทนั้นไม่จะขายได้เปล่าวะคนไม่ชอบจริงเปล่าวะยังไม่เคยรู้ยังไม่เคยได้กินเลยทำไมไม่ขายออนไลน์ก่อนแล้วเออตกลงแม่งลงเปล่าวะเกิดแม่งไม่มีใครซื้อกูดีกูไม่ต้องเจ็บตัว ใช่ไหม นี่คือนี่คือเป็นการ test idea เป็นการ test idea ของเราก่อนนะครับนี่คือการการ การการเจ็บตัวก่อนเลย ไอ้ผมบอกได้เลยนะ การที่คุณจะถึงร้อยล้านได้ การที่คุณร้อยล้านได้ คือจริงๆยอดขายคนนะเป็นร้อยล้านเยอะก็มีเยอะนะ แต่พวกที่มาโม้ว่าร้อยล้านนะบางคนแม่งขาดทุนสองร้อยล้าน <laughs> คือแม่งติดลบสองร้อยล้านแต่มันโม้ว่าเขายอดขายร้อยล้านแต่จริงๆแม่งไปดูข้างในอู้ลงทุนไปสามสองสามร้อยล้าน พังไปตั้งเยอะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกตรงนั้นกับคุณ ผมต้องการให้คุณมีบวกร้อยล้านบวกทั้งหมดลบค่าใช้จ่ายไปแล้วแล้วผมบอกได้เลยนะคนส่วนใหญ่แม่งคุมค่าใช้จ่ายไม่เป็น คุมค่าใช้จ่ายไม่เป็นคุมต้นทุนไม่ได้ เขาลงทุนไปโหแม่งลงทุนไปเยอะมากแล้วก็ เจอค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนอีกอะ ยังไม่จบอะคือลงทุนไปแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนยังไม่จบยังต้องมา เอ่อกว่าจะได้กำไรบาทแรกเนี่ยโอ้โหนานมาก ครับโอเคเมื่อกี้ที่ผมที่ผม สอน ให้คำปรึกษาเรื่องของเรื่องกับ เคแมน ไปในเรื่องของ เรื่องของการทำหนังสือ คือพูดง่ายปิดประตูเจ๊งปิดประตูพูดง่ายมึงกำไรอย่างเดียวพูดง่ายคือ รวยด้วยเขียนหนังสือคือคนได้ประโยชน์ด้วยแล้วรวยด้วยมันต้องเป็นแบบนี้ลูกศิษย์บัณฑิตเข้าใจป่ะมันจะไม่มีทางเจ๊งอยู่มาคือต้องมองธุรมองหนังสือมันเป็นธุรกิจหนึ่งอย่าง แต่ว่า โอ้เมื่อกี้ผมสอนอะไรไปเยอะแยะมากมายแต่ว่ามันมันเอ่อเอ่อถ้าใครอยากจะจริงๆเนี่ยอยากจะเปิดคอร์สเขียนหนังสือสักอันหนึ่งด้วยนะผมว่ามันมันไม่ได้ผมไม่ได้เปิดคอร์สนี้มานานแล้วผมเคยเคยเคยสอนคอร์ส Write and Grow Rich นะครับคอร์สเขียนเขียนหนังสืออะแต่ตอนนี้ตลาดหนังสือมันเปลี่ยนไปหมดแล้วไงถ้าใครอยากเขียนหนังสือผมรับแค่เป็นพรีเมียมก็คือแค่กลุ่มปิดนะก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันเพราะถ้าเกิดใครอยากจะได้จริงๆนะช่วงนี้ผมกำลังสอนลูกศิษย์ของผมพอดีเลยมีมีหลายคนอยากทำหนังสือหนังสือเล่มและอีบุ๊กนะครับแล้วตัวผมเองก็ทำหนังสือเล่มใหม่อยู่พอดีเลยชื่อหนังสือมนุษย์เนรมิตนะครับมนุษย์เนรมิตหรือ The Manifester อ่า ก็เลยถือโอกาสนี้สอนคนที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดที่เป็น mentor นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็น K-Man แล้วก็ใหม่ก็กำลังเขียนหนังสืออยู่แล้วก็มี อีกหลายคนอ่ะผมก็เลยโอเคเดี๋ยวสอนไปพร้อมกันเลยนะครับใครอยากจะเรียนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับจะสอนเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับไม่ไม่เฉพาะใน Zoom สิบคนไม่เกินนะครับแล้วก็เทรนนิ่งเรื่องของการหนังสือเท่านั้นแล้วก็ จริงๆแล้วผมจะบอกเลยหนังสือนี่ไม่เป็นโคตรเจ๋ง มันคือ ประโยชน์ของมันคืออย่างที่ผมบอก power ของการเขียนใช่ไหม ทำไงเขียนให้คมการเขียนจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหนังสือเนี่ยคุณต้องคิดมัน คุณต้องคิดมันว่ามันช่วยเสริมแบรนด์อย่างมหาศาลเลยเพราะว่า ดีกว่าการเป็นด็อกเตอร์อีกนะดีกว่าการเป็นด็อกเตอร์ถ้าในพูดกันในตลาดนะเว้ยในตลาด ในตลาด การมีหนังสือหนึ่งเล่ม มันเรียกว่ายกระดับของคุณเลยเพราะว่า Facebook Facebook ใครๆก็ทำได้คนเข้าใจ มีคลิปใครๆก็ทำได้คนเข้าใจคนใครๆก็ทำได้แต่มีหนังสือที่มึงจับต้องได้เนี่ย มันเป็นบารมี เก็ตปะแล้วผมบอกได้เลยนะถ้าคุณนึกสินค้าไม่ออกเนี่ยหนังสือนี้เป็นสินค้าที่ หนังสือเสียงหรือว่าหนังสือเล่มหรืออีบุ๊กมันเป็นสินค้าที่ผลิตง่ายที่สุดอันหนึ่งเลยมันสามารถที่มีออกมาได้เรื่อยๆเลย โอเคถ้าเกิดใครเก็บคิดว่าเออ ส่วนใหญ่จะได้แค่อะไรอ่ะ คิดแค่ได้แค่ว่าอาหารเสริมครีมเอ่อ product ประเภทนั้นที่จะไปผลิตกันอย่าลืมหนังสือนี้เป็น ถ้าคุณถ้าคุณไม่จำเป็นแล้วนะที่จะต้องเข้าหน้าร้านหนังสือผมบอกได้เลยไม่จำเป็นต้องเข้าหน้าร้านหนังสือ แค่ ขายกันกับแฟนเพจของคุณเองก็ยังได้แล้วลูกศิษย์ของผมอีกคนหนึ่งชื่อหมอทีมขายหนังสือจนรวยอ่ะหมอทีมก็ขายหนังสือมีหนังสือเยอะไปเต็มไปหมดนะครับ ผมก็ช่วยช่วยโค้ชเขาเรื่องการทำหนังสือด้วยนะครับก็ทำหนังสือเสียงการทำคอร์สอะไรต่างๆแล้วก็ โอเคอันนี้ก็พูดพูดให้แค่นี้ไหนบอกคร่าวๆที่บอกคร่าวๆเทคนิคการทำธุรกิจที่ได้ถึงร้อยล้านมีอะไรบ้าง
เมื่อกี้พูดเรื่องของการลงมือทำเร็วแล้วเอ่อข้อต่อมาก็คืออาจจะเป็นเรื่องการเลือกสินค้ามากกว่า
นี่เขาทำเขาทำธุรกิจอะไรบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ตอนนี้ก็คือเอ่อผมขายเอ่อทำสินค้าออนไลน์คือจะมีเป็นอาหารเสริมมีเป็นเอ่อเครื่องประดับสินค้าแฟชั่นรูปแบบการทำก็คือผมเอ่อจะเป็นการยิง
อืม
ad จะเป็นทีม telesales ก็คือเอ่อจะเป็นการเสนอตรงกับลูกค้าจะไม่มีหน้าร้านเลย
อืมอืม มาแล้วแล้วมีแนะนำอะไรบ้างถ้าเกิดใครวันนี้อยากจะถึงร้อยล้านเร็วที่สุดทำไง
อาจจะเป็นการเลือกสินค้ามากกว่าคือสินค้าอาจจะต้องดูคือถ้าเกิดว่า สมมติการเลือกสินค้าถ้าเกิดเราเห็นคนนู้นขายดีคนนี้ขายดีคนนู้นเอ่อรวยคนนี้รวยถ้าเกิดเราไปตามเขาแต่ถ้าเกิดตัวเราไม่ถนัดผมว่ามันอาจจะทำยากเพราะฉะนั้นอาจต้องดูสินค้าที่เราถนัดเรามีความเชี่ยวชาญหรือมีความรู้หรือเราใช้สินค้านั้นแล้วเรารู้สึกอินใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคเอ้ยสินค้านี้แบบ
อืม อืม อืม
เอ่อใช้แล้วดีมาทำให้เราสื่อสารกับลูกค้าได้แบบชัดเจนยกตัวอย่างผมเอ่อสินค้าที่ทำให้ผมแบบสร้างตัวได้เลยก็คือจะเป็นตัวเอ่อ
อืม อืม
อาหารเสริมลดน้ำหนัก อาหารเสริมลดน้ำหนัก
อืม
เมื่อตอนที่ผมทำในตอนนั้นคือคนส่วนใหญ่จะจ้างพรีเซนเตอร์ก็คือพวกจ้างดาราอะไรต่างๆ แต่สิ่งที่ผมทำคือผมเอาตัวผมเองเนี่ยแหละเอ่อมาเสนอกับลูกค้า
อืม
ตอนนั้นน้ำหนักผมประมาณ หกสิบ ผม up น้ำหนักตัวเองไปประมาณ
อืม
ยี่สิบ โล แต่อัดวิดีโอนะ
อืม
อัดวิดีโอคืออ่า up น้ำหนักให้ให้คนดูรู้ว่าโอเคผม
อืม
up น้ำหนักเพื่อที่จะมาทดสอบสินค้าตัวนี้ ทีนี้ในแต่ละเดือนผมกินตัวนี้ แล้วผมก็มาอัดวิดีโอต่อว่า หนึ่ง เดือนผมกินแล้วเป็นยังไง สอง เดือนผมกินแล้วเป็นยังไง สาม เดือนผมกินแล้วเป็นยังไง สุดท้ายผมก็กลับมาลดลงเหมือนเดิม ลดลงไป ยี่สิบ กิโล ใช้เวลาแค่ประมาณ สอง เดือน ทีนี้เออผมก็บอกกับลูกค้าเลยว่าผมเนี่ย
ว้าว
คือตอนนั้นผมอัดเป็นวิดีโอ แล้วก็เอาวิดีโอเนี้ยยิง ad ไป ผมก็เสนอกับลูกค้าว่าผมเป็นเจ้าของแบรนด์เอง ผมทดสอบสินค้าก่อนที่จะมานำนำมาขายกับทุกคนเป็นวิดีโอ และเขาได้เห็นผมตอนเอ่อตอนอ้วน
โอ้โหสุดยอด
ได้เห็นตอนผอม เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยอินทุกคนแบบคือยอดขายถล่มฮะทีนี้อันที่หนึ่งเสร็จ
เหรอ
อันนี้เป็นตัวผู้ชาย
โอ้โห
ผมยิงเอ่อเขาเรียกผมทำทำสินค้าคือตัวเดียว แต่ผมแยกว่าอันเนี้ยผู้ชาย ผมเอาตัวผมสื่อให้กับลูกค้าเห็น ส่วนผู้หญิง ผมเอาคนที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ผมไม่เอาดารานะ
อืม
ผมเอาคนที่น้ำหนัก
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล
อืม
และมากินสินค้าผมเหมือนเดิมเลยอัดวิดีโอก่อนที่จะกิน
อืม
ตอนนี้น้ำหนัก
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล กินไปแล้วหนึ่งเดือนมาอัดวิดีโอใหม่ว่าตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็ชั่งกันให้เห็นเห็นเลยวัดสัดส่วนกันให้เห็นเห็นเลย ใช้เวลาประมาณคนนี้ใช้เวลาประมาณสี่เดือน จากเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลลดลงเหลือเหลือประมาณหกสิบกว่ากิโล จากอ้วนอะผอมแบบ
เฮ้ย
สินค้าตัวนี้ผมยอดขายแบบถล่มอะผมขายเป็นแบบเดือนหนึ่งหลายหมื่นกล่อง ผมขายแบบถล่มเลยคือ โดยที่ผมไม่มีไม่มีดาราเลย
ว้าว
ผมใช้แบบ คือคนเห็นแล้วอินอะคนเห็นเสร็จแล้วมันเป็นวิดีโอไง คนอื่นอาจจะเป็นรีวิวแชทมัน make กันได้ แต่ผมเป็นวิดีโอ make ไม่ได้เพราะว่าสัดส่วนให้เห็นเลย
ไม่แล้ววิดีโอ แล้ววิดีโอมันจะรู้ได้ไงว่าวันที่เท่าไหร่แน่
อ๋อ ก็คือเราเราตัดต่อจานก็คือสมมติว่า เอ่อเอ่อ ก่อนกินน้ำหนักแบบนี้ แล้วก็โอเคไปชั่งน้ำหนักว่าน้ำหนักเท่าไหร่วัดสัดส่วนเสร็จปุ๊บแล้วผ่านไปหนึ่งเดือนก็
ๆไม่แล้วคนจะรู้ได้ไงว่าผ่านในหนึ่งเดือนจริงๆว่าเออเขาเขามีเขา
สไลด์มา
อันนี้ถามเองนะ <laughs> อันนี้ผมอยากรู้เองนะ
อ่าโอเคโอเคได้ได้
มันแล้วแล้วแล้วมันมีโชว์หนังสือพิมพ์เปล่าหรือว่ามีโชว์หมายความว่าถ้าเป็นเมืองนอกนะมันก็จะไปโชว์หนังสือพิมพ์ไงว่าวันนี้วันนี้จริงๆนะเข้าใจป่ะ
แต่แต่อันนี้เราเราไม่ได้เขาเรียกไม่ได้เป็นวันที่แต่ว่าที่ผมอัดก็ประมาณเนี้ยก็คือหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเอ่อแต่จริงๆในในในหลักการอาจจะใช้เวลานิดนึงคืออาจสมมติว่ารีวิวหนึ่งอ่ะเอ่อใช้เวลาประมาณสามเดือน
อ๋อ อืม
แต่ผมสามารถขายก่อนหน้านั้น คือผมก็มีรีวิวอื่นๆ แต่ว่ารีวิวเจ๋งๆอาจจะใช้เวลาสามเดือน แต่พอรีวิวเสร็จอัดสามเดือนครบเสร็จปุ๊บยอดขายถล่ม คนรู้จักหมดเอ่อในสินค้าที่ผมทำใช่
อืม ว้าวอืมเก่งเว้ย เออมีอย่างนี้ด้วย โอเคถ้าเกิดใครอยากจะตามเพจเขานะครับทุกคนก็วันนี้วันนี้เชิญเขาเข้ามาเขามานั่งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็เลยแบบเออน่าจะมามีเป็นประโยชน์อะไรกับคนมากเพราะเขาสร้างตัวนะคุณจะทึ่งมากเลยเขาสร้างตัวจากติดคุก <laughs> แต่ก่อนเคยติดคุกติดเอ่อติดยานะครับเป็นเด็กช่างกลนะครับตีกันแต่ว่าเปลี่ยนชีวิตโอเคอ่ะรายละเอียดก็ไปติดต่อกันเองนะครับทุกคนไปที่เพจของเขาชื่อว่า K-Man
เคแมนเด็กช่างลอยลางครับ
K-Man เด็กช่างร้อยล้านนะครับถ้าจะสนใจก็ติดต่อกันเองคุยกันเองเลยตอบ inbox บ้างนะเว้ย
ตอบตอบอาจารย์ตอบตอบ
<laughs> เขาบอกเขาบอกเขาไม่ไม่ค่อยมีเวลาไปตอบ inbox inbox มันถล่มมากเลยเมื่อวานเขาไลฟ์เองนะอะไรเองครั้งที่สองใช่ป่ะ
ครั้งที่สองอาจารย์ครั้งที่สอง
เออตอนครั้งแรกของเขามาไลฟ์กับผมเนี่ยคนดูต้องพันเจ็ดป่าวะ
เอ่อครั้งแรกที่ไลฟ์สองพันสาม
เออสองพันสาม ครั้งแรกมาไลฟ์นะเขาไลฟ์ <laughs> นะเก่งนะสองพันสามร้อยคนสดอะ peak peak สดที่สองพันสาม แล้วครั้งครั้งที่สองเขาไปไลฟ์เอง ก็พันเท่าไหร่
ประมาณพันอาจารย์พันนิดๆประมาณพันหนึ่ง
พันหนึ่งอ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะก็ไปตามมาได้คุณจะเห็นคำคมอะไรแบบแปลกๆที่คุณจะไม่เคยเจอแต่คนชอบมากโดนใจคนมากคนแชร์กันกระหน่ำจริงๆเอาคำคมมารวมเป็นเล่มยังได้เลยพี่บอกได้เลยถ้าเกิดน้องอยากเร็วนะ <laughs> เอาคำคมมารวมเป็นเล่มหนึ่งก็ขายได้ จริงๆอ่ะโอเค อ่าใครไปตามเขาไปดูวิธีการเขียนคำคมของเขาอะไรที่มันแปลกแหวกแนวนะครับอ่าก็ไปตามได้ที่เขต K-Man เด็กช่างร้อยล้านนะครับโอเคอ่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวให้เขาเอ่อออกไปก่อน
ได้ครับขอบคุณครับ
นะขอบใจมากสวัสดีครับ <laughs> เคแมนว้าวมากมีคนคอมเมนต์กันใหญ่เลย <laughs> โอเค